กลับมาช่วงนี้นักข่าวบ้านนอกจะพาคุณผู้ชมติดตามคณะครูนักเรียนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปที่จังหวัดระยองกันนะคะพวกเขาจะไปเสริมสร้างความรู้ให้กับชุมชนบ้านจำรุงค่ะแต่ว่างานนี้มีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวไปร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยติดตามกับคุณธวัชกุลบุตรในนักข่าวบ้านนอกค่ะ
นักข่าวบ้านนอก สอกสอนไปตามพงหญ้า ไป ตามพื้นนา พื้นไรของเกษตรกร
ครับวันนี้ผมมาติดตามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับเขาพานักเรียนนักศึกษามาให้ความรู้กับชุมชนที่จังหวัดระยอง ที่เราพานักเรียนนักศึกษาลงพื้นที่ชุมชนไหนนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงการนโยบายบริการชุมชนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ เรามาที่นี่แล้วเราก็บูรณาการองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยทั้ง 5 คณะมาช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนนี้ค่ะ
แต่ละคณะที่มาวันนี้เขาบริหารจัดการยังไงครับ ที่ให้ชุมชนเข้มแข็ง
ก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบนะคะ เราก็จะมาวาง ผังภูมิทัศน์ของชุมชนนะคะ เพื่อที่จะให้น่าเที่ยว เพราะทราบว่าที่นี่เขามีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมาช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์แพคเกจจิ้งให้กับสินค้าโอท็อปของชุมชนเพื่อเป็นการ สร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ นั่นคือคณะสถาปัตยกรรม แล้วนอกจากนั้นที่พิเศษก็คือว่าเรายังมีความร่วมมือกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะคะ ซึ่งเราจะมาเวิร์กช็อปคือเด็กทั้งสองคณะสองมหาวิทยาลัยเนี่ยมาร่วมกันช่วยที่นี่ด้วยนะคะ ส่วนคณะที่2ที่มาก็คือคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน อันนี้เราจะมาช่วยอบรมเรื่องการถ่ายภาพด้วยมือถือนะคะ เพื่อที่จะเขาจะได้ถ่ายสินค้าของเขาแล้วก็โฆษณาให้น่าซื้อน่าดูยิ่งขึ้นนะคะ คณะที่3ก็คือคณะศิลปศาสตร์ ซึ่งเรามีสาขาวิชาการท่องเที่ยว ก็จะมาช่วยอบรมมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ให้กับนักศึกษาเด็กนักเรียนในชุมชน เพื่อที่ว่าเวลามีคนมาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านเขาเขาจะได้เป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว
นำทุกท่านเที่ยวชมหมู่บ้านจำรุง
นอกจากนี้เรายังมีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น ซึ่งเราเก่งเรื่องเกี่ยวกับสิ่งทอ เราก็มาช่วยสอนชุมชนนะคะ เสริมอาชีพเรื่องของการมัดย้อมด้วยคราม ในเมื่อเรามีสินค้าแล้วใช่ไหมคะ เราก็สอนเขาเรื่องการวางแผนการตลาด ว่าทำยังไงที่เขาจะทำให้ยอดขายเขาเนี่ยขายดียิ่งขึ้นค่ะ
และนี่คือผลิตภัณฑ์ต่างๆ นานาของนักเรียนนักศึกษาที่มาต่อเติมความรู้ให้กับชุมชนที่นี่
นักข่าวบ้านนอก สอกสอนไปตามพงหญ้า ไป ตามพื้นนา
เป็น